สวัสดีครับ Hotel Sierra Two Bravo Mike India นะครับ ในวันนี้มาทดสอบรับสัญญาณ Shortwave Radio กันบ้างนะครับ หรือว่าเราจะเป็น Shortwave Listening ก็ฟัง Shortwave นะครับ กับอุปกรณ์ SDR แล้วก็โปรแกรม SDRUno นะครับ SDRUno สามารถฟัง คือมันปรับคลื่นความถี่ตั้งแต่ไม่ถึง1เมกนะครับ ไปจนถึง หลายร้อยเมกนะครับ น่าจะเป็นจิกกันแหละ ผมจำสเปคไม่ได้ มาลองฟังง่ายๆมาเลยก่อนด้วย FM Stereo
ส่วน 82.5% ในแต่ละเที่ยวบินนี่คือสถานการณ์ปกตินะหมายความว่าถ้าคุณซื้อช้า
นะครับ FM Stereo เสียงน่าจะออกแล้วนะครับเสียงน่าจะออกแล้ว
เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ 83 ขึ้นมา
96.75แล้วก็หมุนความปรับความถี่ตรงนี้ได้เลย จะเอากี่เมก
ตั๋วแพง
ยังมีหลักหน้าอีกนะครับ
โหสมมติว่า100ใบเนี่ย82ใบเนี่ยเขากันไว้เป็นราคาต่ำกว่า 2,500
96.75 จริงๆมันก็ไปลงไปฟังคลื่น10กว่าๆได้7เมกได้14เมกได้นะครับ เราก็ เดี๋ยวผมต้องเปิดเสียงนิดนึงนะ อาจจะมีเสียง ซ้อนหรือเปล่าไม่รู้ มันจะมาฟังได้แต่ตัวนี้มันไม่ใช่network ออนไลน์นะ อันนี้ต้องมีอุปกรณ์เชื่อมต่ออยู่ นะครับ 17นะลงมา 10เราดูกราฟได้นะกราฟ พวกนี้ แล้วก็โหมดน่าจะเป็นโหมดเป็น AM นะครับ
Such a meaningful quest
นะครับ
for a mother of three from Columbia, Maryland.
คลิปไปเลยไปคลิปแล้วก็ปรับจูน อีกทีนึง อากาศน่าจะดีมั้ง ครับขึ้นมาเยอะหลายสถานี
约30万平方米，配套共享设施建筑规模约30万平方米。
อันนี้อยู่ที่ 14 เมกนะครับอยู่ที่ 14 เมก
မှုအစိုးရအဖွဲ့ရော ဝန်ကြီးဌာန
一轴两轴一
สายกากผมเป็นสายกากขึงเลือดขึงธรรมดานะครับพื้นเลย ตามในคลิปวิดีโอ
动
ไม่ใช่ในคลิปในบทความนะครับ
飞。
อารมณ์ตามวันนี้มั่ง
5 918និងពីខ្សែទៀតគឺមានលេខ
13
餐饮、停车等功能组成啊。未来它和这个三馆是地下室互联。
13 เมก ลงมา 10 เมกก็ได้ วันนี้อากาศน่าจะโอเคนะครับ นับได้เยอะมาก ปกติผมก็ต่อเป็น remote server ไว้ให้นะ spy server ครับ แต่มันใช้โปรแกรมคนละโปรแกรมกันเดี๋ยวปิดเสียงไปก่อน ใช้โปรแกรมคนละโปรแกรมก็ เรียกว่าสามารถ ที่จะรีโมทเข้ามาฟังแบบนี้ได้เหมือนกันนะ แต่หน้าตาโปรแกรมคนละโปรแกรม อันนี้ที่ผมเอา SDRUno มาให้ทดสอบ มาทดสอบให้ดูเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวจะไป เล่น WSJTX กันด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไป7เมกก่อน 7 เมก
บ้านของเขามีที่จัดแสดงสิ่งของวัตถุทางวัฒนธรรมของชนเผ่าวุนเกี่ยวปาโก
ควบคู่กับการสะสมสิ่งของวัตถุทางวัฒนธรรม
นะครับ
นายหูเชาะและบรรดาศิลปินในตำบลทวนได้ร่วมกันรวบรวม
อันนี้ความถี่ 7 เมก
那么未来还有民间的
近90%。
ก็ตามกราฟที่มันขึ้นสูงๆนะครับง่ายๆนะครับ
เอ
อันนี้ต้องมีอุปกรณ์โปรแกรมนี้ต้องใช้อุปกรณ์อีกตัวนะครับต้องใช้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งซึ่งจริงๆก็มัน
ทางวัฒนธรรมของชนเผ่าต่างๆของเวียดนาม
apply ได้แต่ว่าที่ผมใช้ตอนนี้เป็นตัว SDRPlay มันก็
คุณผู้ฟังคะ ที่ได้รับฟังจบลงไปแล้วคือรายการวัฒนธรรมเวียดนามในบุคคำช่วง
ค่อนข้างที่จะ
โหเฉาะ
นิ่งหน่อยนึง
ผู้ที่อนุรักษ์เอกลักษณ์วัฒนธรรมของชนเผ่าวันเกียว
ครับ
อ่านโดยคุณมิงงอก
ไปซะละเดี๋ยวเคลียร์ก่อน
และก่อนที่จะสิ้นสุดรายการของเราวันนี้
โอเค ได้แล้วอันนี้ถ้าลงไป 7.1 กว่าๆเนี่ยก็จะเป็นของนักวิทยุสมัครเล่นแล้ว 7.07 กว่าๆเนี่ยก็จะเป็นของ FT8 ที่เขาเล่นกัน บางทีจะมีเสียงน้องแงงน้องแงง เราฟังไม่ออกเนาะ เดี๋ยวไปลอง FT8 บ้างนะ FT8 ก็จะอยู่ในโหมดดิจิตอล FT8 หรือใช้โปรแกรม WSJTX นะครับ ปรับโหมดไปดิจิตอลก่อน เดี๋ยวผมเซตให้ Audio ไปออก ที่จะไปเข้าโปรแกรมตอนนี้เสียง มันจะไป บิดเข้ากับโปรแกรมอีกตัวหนึ่งเป็นโปรแกรม WSJT นะ JTX เรียกไม่ค่อยเป็นแล้วครับเพราะว่าเล่นไม่เป็น <laughs> เล่นไม่เป็น ผมลืมอะไรหรือเปล่าไม่น่าจะลืมนะ เปลี่ยนความถี่ 7.074 เริ่มมอนิเตอร์แล้วก็กลับมาดูโปรแกรม SDRUno ว่าต้องมีเซตอะไรอีกไหม Audio น่าจะ ประมาณนี้ เป็นดิจิตอลอยู่นะครับ ให้มันเริ่มถอดรหัสไปสักพักหนึ่ง เริ่มมาแล้ว อันนี้อยู่ที่ความถี่7เมกะเฮิรตซ์นะ 7.074 ที่เป็นพื้นฐานของ WSJTX ที่7เมก หรือย่าน 40 meter band ที่เพื่อนๆชอบเรียกกัน นะครับก็มาเนี่ยเริ่มถอดรหัสแล้วก็เห็นเพื่อนนะครับว่า เรารับสัญญาณได้กี่ dB คืออันนี้เรา test ไม่ได้นะเพราะว่าเป็นตัว SDRPlay เนาะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะ อย่างน้อยก็ อาจจะเริ่มย่างขาเข้าสู่ โลกของ HF ได้และได้เรียนรู้ทำความเข้าใจบ้างนะครับ เดี๋ยวผมมีโปรแกรมอีกตัวหนึ่งอันนี้เรา <coughs> ขอไปเราเปิด SDRUno ทำงานไปด้วยนะครับอันนี้ต้องทำงานไปด้วยกันเลย นะครับ SDRUno เนี่ยก็จะส่ง เสียงไปให้ WSJTX ถอดรหัส นะครับ WSJTX ถอดรหัสเสร็จแล้วเราก็จะมีโปรแกรม Grid Tracker อีก Grid Tracker ก็เอามามอนิเตอร์ดูช่วยดูว่า เพื่อนที่เข้ามาเนี่ย มีแผนที่ให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูแผนที่ ประมาณนี้ นี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับ เขาเปิดอะไรได้เปิดตัวนี้ได้อีก นะก็จะมีบอกก็จะดูง่ายขึ้นว่า call sign อะไร นะครับ call sign อะไรเรียกขานกันอยู่ grid locator ไหน ประเทศไหนนะครับมีธงสัญลักษณ์ประเทศรับสัญญาณได้กี่ dB ก็อาจจะดูสวยงามกว่า นะครับในการทำงานร่วมกันหมด SDRUno ที่ 7.074 นะครับ WSJT ตอนนี้เราอยู่ 7 เมกเราลอง เปลี่ยนเป็นความถี่ 14 เมกนะครับ 14 เมกเนี่ยไอตัวโปรแกรม SDRUno ก็จะเปลี่ยนตามเห็นไหม เป็น 14 เมกเหมือนกันนะครับ แต่ 14 เมกเนี่ยสายกาดก็ไม่ค่อย match เท่าไหร่อาจจะ รับได้บ้างอ๋อยังรับได้นะครับยังรับได้ 14 เมกะเฮิรตซ์หรือ 20 meter band ก็ยังมีเข้ามานะครับ ยังถอดรหัสได้อยู่ ถอดรหัสมาดูที่ Grid Tracker Grid Tracker Call Roster ก็จะ มีฟิจิมีเนเธอร์แลนด์มีเช็กมีอินโดนีเซีย Japan China นะครับออสเตรเลีย เนี่ยที่รับสัญญาณได้ ก็สนุกสนานกันไปอันนี้เราอยู่โหมดที่ เป็นผู้ฟังนะครับ เราไม่มีเครื่องส่ง เรามีแต่อุปกรณ์แล้วก็มีซอฟต์แวร์นะครับ เครื่องส่ง เราไม่มีเราก็สามารถใช้มอนิเตอร์ดูเพื่อนๆได้ เพื่อเป็นความรู้ พื้นฐานนะครับในการเรียนรู้ต่อไป เปลี่ยน band ได้นะครับเปลี่ยน band ได้แต่สายการ์ดถ้าจะให้ดีมันก็จะต้อง อย่างว่าแล้วมันจะต้อง อยู่ band ไหนก็จะมีสายการ์ดของ band นั้นนะเนาะ มาดูอีกทีหนึ่ง เปลี่ยนมาแล้วแค่นี้แล้วครับคลิปวิดีโอ